รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่หมายเป็นคลองส่งน้ำครับ พอดีผมเดินมาเจอนะครับ เจอช่องเล็กๆนะครับ ผมจะลองหยอดดูนะครับ เหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้ก็เป็นกบยาง Mini รุ่น Spider Frog นะครับ กัดนะครับหมายเดียวรู้เรื่องครับ อยู่ครับ ไซส์ใหญ่ด้วยครับ หมายเดียวเลยครับ กับหมายหยอดหลุมครับ เต็มปากครับ เต็มปากเต็มคำครับผม หมายเดียวรู้เรื่องครับ นี่ครับมีโลแน่นอนครับตัวนี้อ้วนตึ๊บเลยครับ นี่ครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับกบยาง Mini รุ่น Spider Frog ครับ อ้วนตึ๊บเลยครับไซส์นี้สุดยอดมากครับ รอบๆนะครับ มันไม่มีจุดตีนะครับโลกมากครับ พอดีผมเดินมานะครับเจอช่องนี้นะครับก็ลองหยอดดูครับ มีตัวจริงๆครับ สุดยอดมากครับ